น้ำตกพูนตกทง ตกทุกตกทงหน้าผู้มันไหลลงมาท่วม มันก็กระทบอยู่ลังปีมันก็ท่วมเกี่ยวบ่ทันลังปีมันก็เกี่ยวได้
ตอนนี้มีปัญหาคือน้ำท่วมนะคะ ที่ตรงนี้มันจะเป็นที่อุดมสมบูรณ์มาก แต่ถ้าน้ำไม่ท่วมเราก็จะทำนาซึ่งมันได้ผลประโยชน์จากที่เคยทำนาแถวบ้าน จากที่เคยได้ไร่หนึ่ง10 กระสอบอย่างเงี้ยก็จะได้เป็นมาเป็น2 เท่าเป็น20 กระสอบเพราะว่าที่นี่มันเป็นที่ลุ่มค่อนข้างงาม แต่ระยะหลังๆเขามาทำเขื่อนเสร็จก็ทำเขื่อนราศีนะคะทำเขื่อนเสร็จก็ทำอะไรไม่ได้ก็เลยเสนอให้ผู้ใหญ่บ้าน ว่าช่วยหน่อยจะทำยังไงที่ตรงนี้เราไม่อยากขายเราจะเก็บไว้เพราะว่าพ่อแม่เราก็เคยทำมา ก็อยากให้ช่วยเขาก็เสนอไปทีนี้ถ้าก็มีหน่วยงานต่างๆออกมาสอบถามก็เลยพอดี ไปเสนอตรงจุดนะคะ <laughs> เขาก็ช่วยเราเขาก็บอกว่าจะให้ทำยังไงเราก็เลยพากันมาสำรวจ
เรารู้สึกว่าไงบ้างคะที่เขาเสนอมาแล้วเรามีความเห็นยังไง
ตอบรับเลยค่ะ <laughs> ตอบรับแบบ คือคิดออกแล้วว่าต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ยังไงคะเล่า
คือเขาว่าเขามาเสนอว่า โครงการตรงนี้มันทำนาไม่ได้แล้วต่อไปเพราะว่าเขาต้องกักเก็บน้ำใช่ไหมคะ เขาก็บอกว่า แปลงที่นาตรงนี้ต้องทำมาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เป็นจะให้เลี้ยงปลาจะให้เลี้ยงสัตว์เขาจะปรับแปลงที่นาใหม่ ให้มันเป็นระบบเป็นระเบียบจะโอเคไหม ซึ่งทุกคนก็ตอบรับโอเคเพราะว่าเคยชุมกันแล้วว่าถ้าเรามีเงินเราต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เคยคุยกันแล้วนะคะแต่ทีนี้มันทำไม่ได้เพราะมันต้องใช้เงินเยอะ
คือหลังจากที่รัฐบาลเองได้มีการพัฒนาโครงการโขงชีมูลนะครับแล้วก็มีการสร้างเขื่อนราศีสไลมาเมื่อ 25 ปีก่อน แต่ว่าการพัฒนาดังกล่าวก็มีจุดอ่อนอยู่ทำให้มีผลกระทบ ต่อพื้นที่ที่อยู่นอกผนังกั้นน้ำเกิดภาวะน้ำท่วม เกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่นั้นไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้โดยตรงเกิดการเรียกร้องมาโดยตลอดนะครับทำให้รัฐบาลชุดนี้ ก็เล็งเห็นว่าปัญหาแบบนี้จะปล่อยไป ต่อไปไม่ได้นะไม่เกิดผลดีกับสังคมด้วยเพื่อสร้างวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับเราก็เลยมีการพัฒนา อาชีพโดยการปรับเปลี่ยนพื้นที่อย่างเป็นระบบเพื่อจะหวังอย่างยิ่งว่าจะเป็นแหล่งอาหารของลุ่มน้ำมูลโดยตรงซึ่งขณะนี้เองนะครับเราก็มีการประชุมสำรวจนะครับพื้นที่รับผลกระทบปรากฏว่ามีอยู่ 14 จุดนะครับแล้วมีเกษตรกรที่แจ้งความจำนงที่จะเข้ามาร่วมประมาณมากกว่า 100 คนแล้วนะครับแล้วก็มีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ 1,500 ไร่แล้วก็หวังอย่างยิ่งว่าขั้นตอนจากนี้ไปเป็นการเริ่มการวางแผนร่วมคิดว่าจะออกแบบระบบของการปรับเปลี่ยนสภาพของพื้นที่การเกษตรยังไงบ้างโดยมีกรมพัฒนาที่ดินมาช่วยออกแบบรูปแบบนะครับว่าจะวางรูปแบบที่ดินยังไงทั้งที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์และไม่มีเอกสารสิทธิ์นะครับแล้วก็มีการดูเรื่องของกรมประมงนะครับซึ่งมีเมนูของ สัตว์น้ำอยู่ด้วยแล้วก็เรื่องของสัตว์บกก็มีทางด้านกรมปศุสัตว์มาช่วยดูด้วยนะครับแล้วก็มีทางพืชก็คือกรมส่งเสริมการเกษตรนะมาดูเมนูเรื่องพืชซึ่งทั้งหมดเราจะวางโครงการแล้วก็เสนอไปยังท่านพลอากาศเอกประจินจันตองนะครับรองนายกรัฐมนตรีซึ่งดูแลในพื้นที่เหล่านี้นะครับให้เสร็จภายในเดือนสิงหาคมจากนั้นปั๊บเนี่ยด้วยการบูรณาการร่วมระหว่างของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หน่วยงานเองนะครับก็จะดูว่ามันมีกลไกที่ใช้รูปแบบของ เกษตรแปลงใหญ่แบบประชารัฐยังไงบ้างเพื่อที่จะให้เขามีประโยชน์สูงสุดนะครับอันนี้ก็อยู่ระหว่างดำเนินการซึ่งคาดว่าเราใช้ระยะเวลาดำเนินการประมาณ3ปีนะครับแล้วก็เกษตรกรต่างๆเนี่ยอาจจะเป็นตัวอย่างและก็นำร่องให้เกษตรกรที่มีผลกระทบเหล่านี้นะครับที่เกิดจากการกระทำหรือว่าเกิดจากการพัฒนาแหล่งน้ำของภาครัฐเนี่ยได้มีโอกาสในการที่ลืมตาอ้าปากแล้วก็อยู่กับสังคมได้กับสิ่งแวดล้อมได้กับอาชีพต่อไปในอนาคตได้อย่างยั่งยืนมากขึ้นครับ ที่เรายืนอยู่ณขณะนี้คือลำน้ำห้วยขยุงซึ่งเป็นลำน้ำสาขาของลำน้ำมูลไหลจากพื้นที่บริเวณชายแดนของกัมพูชานะครับไหลเข้าสู่ที่แม่น้ำมูลที่เหนือเขื่อนหัวนานะครับซึ่งตรงนี้เองจะเห็นว่ามีความยาวประมาณสัก 80-90 กิโลเมตร ปริมาณน้ำที่ไหลทั้งปีเนี่ยประมาณสัก1,000 ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งจะเห็นว่าพื้นที่นี้มีการพัฒนาไปแล้วนะครับเมื่อปี 4950 เนี่ยกรมชลประทานได้มีการพัฒนาฝาย เก็บน้ำแล้วก็ชะลอน้ำไว้ด้วยซึ่ง4ฝายที่ว่านี้มีพื้นที่รับประโยชน์ซึ่งไม่มีระบบชลประทานเลยณขณะนี้นะครับประมาณ 4,000 กว่าไร่เศษซึ่งถ้าเกิดเรามีการพัฒนาแหล่งเก็บน้ำข้างบนก็จะช่วยพื้นที่ตรงนี้เพิ่มศักยภาพพัฒนาพื้นที่ใช้ประโยชน์เป็นพื้นที่ชลประทานจาก 4,400 ไร่เนี่ยเป็น 40,000 ไร่หน้าแล้งเมื่อก่อนพื้นที่นี้น้ำจะค่อนข้างแห้งมีการกันน้ำเอาไว้เพื่อใช้ประโยชน์ในการอุปโภคบริโภคในพื้นที่อำเภอ ในจังหวัดศรีสะเกษนะครับตรงนี้แค่ประมาณสัก1 เดือนก็หมดละเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีการสร้างอ่างเก็บน้ำตรงโน้นความจุประมาณสัก40 ล้านลูกบาศก์เมตรเนี่ยก็ช่วยในฤดูแล้งเนี่ยนอกจากจะช่วยพื้นที่เกษตร 5,000 ไร่แล้วยังช่วยเพื่อการอุปโภคบริโภคในพื้นที่2อำเภออีกด้วยเห็นว่ากรมชลประทานไม่เพียงแต่จะหวังในการพัฒนาแหล่งเก็บน้ำขนาดกลางตอนบนเท่านั้นซึ่งพื้นที่ตอนล่างเนี่ยนะครับซึ่งมีปริมาณน้ำไหลทั้งปีประมาณสัก 700-800 ล้านที่เหลืออยู่เนี่ยเราก็จะพัฒนาพื้นที่เป็นแก้มลิงหรือว่าบ่อน้ำสระน้ำขนมครกโดยร่วมมือกับทางกรมพัฒนาที่ดินหน่วยงานที่เกี่ยวข้องขุดสระขุดน้ำเอาไว้ดักน้ำเอาไว้ก่อนไหลลงแม่น้ำมูลซึ่งเห็นว่าบริเวณเหนือเขื่อนหัวนากระทบกับ ได้รับผลกระทบจากเขื่อน หัวนาเนี่ยประมาณค่อนข้างเยอะมากเพราะฉะนั้นลำห้วยขยุงถ้ามีการกักน้ำเอาไปใช้ประโยชน์ปั๊บเนี่ยมันก็ทำให้น้ำปริมาณน้ำที่ไหลหลากบริเวณลำน้ำมูลนะครับบริเวณเหนือเขื่อนหัวนาลดลงอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าตอนนี้เรากำลังเก็บข้อมูลน้ำทั้งหมดแหล่งน้ำทั้งหมดในลำน้ำสาขาของลำน้ำมูลก็เชื่อมั่นว่าการพัฒนาแหล่งน้ำแบบนี้จะสามารถลด ปริมาณน้ำท่วมซึ่งนอกจากจะศรีสะเกษแล้วก็ยังไปสู่โน่นนะครับที่บริเวณของจังหวัดอุบลราชธานีอีกด้วยซึ่งก็จะเป็นประโยชน์อย่างมากและที่สำคัญอีสานเองเราได้ชื่อว่าเป็นภาคและพื้นที่ที่มีความแห้งแล้งค่อนข้างมากอันนี้ก็จะช่วยในการบรรเทาการขาดแคลนน้ำและก็มีการใช้น้ำอย่างยั่งยืนอีกด้วยครับ